โอ้ มาเล็กๆแต่มานานๆนะครับเอาละครับสวัสดีครับต้อนรับสู่รายการ mLOVEscene นะครับโอ้โหวันนี้นะฮะอยู่กับไอคิวเหมือนเดิมนะครับวันนี้ขอเป็นซานตาคลอสหนึ่งวันนะครับทางช่องนี้ครับช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเอาละครับเทศกาลดีๆแบบนี้นะครับไงขอ Merry King <laughs> จะเล่นซะหน่อยไหมฮะ Merry Christmas ทุกคนนะครับเทศกาลดีๆแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยู่บ้านนะครับดูรายการทีวีดีๆแบบรายการของเรานะครับ mLOVEscene ครับแหมรายการ mLOVEscene ของเรานะครับก็เรื่องของของขวัญเนี่ยอาจจะไม่มีให้นะครับแต่ว่าเป็นนี่เลยครับความพิเศษคือเทปพิเศษที่เรานะครับจะรวบรวมความสนุกตลอดทั้งปีของเรานะครับส่งต่อให้เป็นของขวัญให้คุณผู้ชมนะครับและช่วงแรกของเรานะครับเป็นช่วงที่เราจะมาล้วงแค่แกะเกานะครับรู้ความลับสุดแซ่บของแขกรับเชิญของเราครับในช่วงนี้ครับช่วง The Guest ครับ เป็นคนใจบุญอย่างเงี้ยหน้าตาก็น่ารักสวยนะครับไม่ต้องรอชาติหน้าสวยชาตินี้เลยทีเดียวแน่นอนว่าต้องมีคนมาจีบนะครับแล้วคนที่มาจีบเนี่ยมีแปลกๆไหมฮะ
โอ้ มีอย่างแฟนคลับอย่างเงี้ยมาขอเป็นแฟน
อ่ะ
ก็คือแบบว่าเขาแบบตามถ่ายรูปเราทุกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ตอนแรกก็เป็นแฟนคลับ
ถ่ายรูปทุกงาน
ไม่ก็คือเป็นแฟนคลับทั่วไปตามถ่ายรูปมีป้ายไฟมีอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งตามกระจังมาโทรไปถามแม่ว่าวันนี้น้องมีงานที่ไหนแม่บอกน้องไม่มีงานแล้วเขามาทักถามน้องอยู่ไหนบอกน้องอยู่สยาม
อ่ะ ครับ อืม อืม
ก็โผล่มาโผล่มาเจอก็งงก็ถามพี่เขาว่า
อ้าวแต่เขาไม่ได้มีเบอร์เรา
ไม่มีค่ะ
แล้วเขาคือเดินสุ่มไปเรื่อยๆ
<laughs>
จนกว่าจะเจอพอเจอแล้วทำไงฮะ
ก็ตกใจถามเอามีอะไรอะมาได้ไงอะไรเงี้ย
อ่า
เขาก็ทำหน้าจิตๆใส่ตัวสั่นๆเหมือนแบบกำลังตื่นเต้นกับอะไรบางอย่าง
น้องกระจัง เป็นแฟนกับพี่เถอะ
ใช่ประมาณนั้น
เคยฉีดยาระงับประสาทอยู่
ไม่ ไม่แล้วเพื่อนเพื่อนกระจังก็กลัวไงเพื่อนกระจังก็กลัวก็ตกใจเพื่อนกระจังก็เดินหนีเลยนะ
แล้วไงฮะ อ้าวแล้วเราเขาตามไหมตามไหม
ทิ้งเลย เขาก็เดินมาหากระจังเขาบอก
ช่าง
เป็นแฟนกับพี่นะ
กับพี่นะ
อย่างเงี้ย
แล้วไงฮะ
ก็ตกใจดิแบบเอ้ยอะไรพี่แบบอะไรหนูไม่ได้คิดอะไรกับพี่นะโอเคปะเนี่ยพี่แล้วเขาทำหน้าเสียใจมากเหมือนแบบหมดอะไรตายอยากในชีวิตอะ
แล้วหนีไปแล้วเขาตามอยู่ไหมตอนนี้ อืม แล้ว
แล้วก็เสียงสั่น เป็นแฟนกับพี่เถอะนะอะไรอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยเราก็แบบตกใจมากอะไรเงี้ยอืมก็แปลกๆเงี้ยแหละ
เจอกับพี่นะ แล้วแล้วทุกวันนี้เขายังตามอยู่ไหมฮะ
ก็หลังจากนั้นก็ยังมีตามอยู่ก็กลัวกลัวนิดนึงก็เลยตอนนั้นร่วมงานกับพี่คนนึงอยู่ที่แบบถ่ายงานด้วยกันเป็นผู้ชายก็เลยแกล้งยืมควงแล้วบอกว่าเนี่ยแฟนนะ
ครับ ครับ อ๋อ
หลังจากนั้นก็ไม่เจอเขาอีกเลยค่ะ
นึกว่าเขาไปบอกพี่ผู้ชายว่าพี่ไม่ได้กระจังขอพี่ก็ได้ คือเขื่อนแบบเป็นคนจริงๆแล้วแบบเป็นโก๊ะไหมแบบว่ามีขี้หลงขี้ลืมหรือว่าตกบันไดหรือว่าแบบอะไรอย่างงี้มีไหม
โอ้ถ้าเกิดถ้าเกิดเรื่องขี้หลงขี้ลืมเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องหน้าแตกแล้วครับเพราะว่าจะลืมของบ่อยครับ
ครับ ครับ อย่างเช่นเคยลืมอะไรหนักสุด
มือถือกระเป๋าตังค์พาสปอร์ตกุญแจรถเออลืมไปหมดแล้วครับผม
ครับ ลืมมาหมดแล้วนะฮะ
แต่ว่าต้องบอกว่าเคยเป็นคนที่พระเจ้าอวยพรอย่างหนึ่งครับเพราะว่าลืมทุกอย่างแต่ไม่เคยหายครับ
ยังไงครับ ครับ ไม่เคยหายเลยนะครับคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อครับผมเคยไปร่วมทริปกับเขื่อนนะครับ
ครับ ครับ
คือเราตอนนั้นเนี่ยเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยเราไปเที่ยวมาเก๊ากันนะฮะ
มาเก๊ากันไหนไม่ได้มาเก๊ากัน
เราก็เดินแยกกันไปช้อปปิ้งหลังจากที่เขื่อนเนี่ยเรียกว่าดวงดีพระเจ้าประทานเงินให้หลายหมื่นบาทนะครับ
ใช่ครับก็เลยเลยอยู่ที่ห้างกระเป๋าใบหนึ่ง
ก็เลยไปเออก็เลยไปเข้าพบพระเจ้าหลุยนะฮะ
ครับอันนี้เอาอันนี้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 ครับ
อ๋อ นี่แหละครับ เรานัดกันเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับเครื่องบินจะออกนะครับคุณเขื่อนมาหนึ่งทุ่มคุณผู้ชมครับแต่เป็นเวลาเมืองไทยซึ่งช้ากว่าหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าทุกคนไปแล้วกระเป๋าเขื่อนทิ้งไว้ให้พร้อมกับโน้ตว่ากลับเองดีๆนะตัวเองนะครับ
<laughs> ใช่ครับ เออ แล้วแล้วขอบอกว่าตอนนั้นนะผมไปถึงตอนหกโมงครึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งตอนหกโมงครึ่งอ่ะเวลาของพี่พี่อยู่บนเครื่องกันแล้วเชื่อไหมว่าผมเหวี่ยงผมแบบอะไรเนี่ยมาเร็วพี่
ครับ เออ
อี คิว อะไรจองเบย์อยู่ไหนทำไมไม่มากัน
ครับเออ คือเหมือนว่าเฮ้ยทำไมมาไม่ตรงเวลาเลยอะเวียงเลย
เหวี่ยงเลยเหวี่ยงใหญ่เลยพอโทรหาจองเบย์
ครับ
จองเบย์อยู่ไหน
อ่า
อยู่บนเครื่องแล้วอยู่บนเครื่องแล้วเครื่องอยู่ไหนเครื่องอยู่ไหน
จอมแมนอยู่บนเครื่องแล้วทำไงดีล่ะเนี่ย แล้ววีรกรรมล่ะครับนอกจากนี้คุณแกล้งเพื่อนมาเยอะมากมีอันไหนที่เด็ดนะฮะอยากจะเล่าให้ฟังไหมหรือว่าอยากจะขอโทษเพื่อนผ่านทางนี้ไหม
ก็มันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเขาแบบว่าไม่เคยมีแฟนไอเราก็แบบว่าโอ้โหเห็นใจเพื่อน
ครับ ครับ
แบบเฮ้ยไม่ได้แล้วคือมึงอายุมากแล้วอยู่มห้ามหกแล้วมึงก็ต้องแบบมีแฟนบ้างมีอะไรบ้าง
ไม่ได้แล้วถึงขนาด เออจะมาอย่างเงี้ยทุเรศอ่าไงครับ
จัดให้เลยเรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งสวยมาก
แล้วไม่จัดไม่จัดให้ผมเหรอฮะ
<laughs> เป็นกระเทยจะเอาไหมล่ะครับ
คุณอ๋อกระเทยไม่เอา
กระเทย
สวยมากกระเทย
ผมก็จัดให้เลยครับคือตอนนั้นเนี่ยช่วงยุค เอ็ม เอส เอ็น
เล่นเอ็มกันตึงตึงอ๋อ
กำลังบูม แล้วก็แบบแต่งหญิงเต็มที่เลยแล้วก็คุยกันทาง เอ็ม เอส เอ็น ก็คือสองกล้องคุยกันก็คือไม่ได้ยินเสียงกันคุยไปคุยมาปั๊บก็ตกลงเป็นแฟนกัน
อ่า เพื่อนยังไม่เคยเป็นแฟนเรียกว่ารักครั้งแรก
ใช่ยังไม่เคยมีแฟนคือเนี่ยเป็นแฟนคนแรกไอ้เราก็แบบว่าเออมันตกลงเป็นแฟนกันแล้วเราก็รู้ข่าว
นะฮะ
เราก็จัดมาเลยพาไปเที่ยวกันนัดกันแบบว่าคือเราไปกับเพื่อนก่อนเพื่อนผู้ชายของเรา
แล้วเราก็นัดน้องคนนั้น
ไม่เราก็มอมเพื่อนให้เมาก่อน
แล้วค่อยเรียกมา
แล้วค่อยเรียกมา
โอ้ยนี่มันขบวนการเรียกว่าน้องๆหวยเสียกังเลยนะฮะ
เป็นไงครับ ใช่ครับเราก็มอมเพื่อนเราให้เมาก่อนเสร็จปั๊บเราก็เรียกมาปั๊บจังหวะนั้นมันก็ไม่รู้ละ
ครับ แล้ว แล้วสุดท้ายเนี่ยคือมันลงเอยยังไง
เขาก็ได้กัน
เฮ้ย
ได้กัน
ได้กันเหรอ
แต่ผมคงไม่อยากจะบอกนะว่าลึกซึ้งขนาดไหนแต่เขาก็ได้กันมันก็เป็น
คือเขาก็มีความรักต่อกันแล้วกัน
ใช่ครับ
แล้วอีกวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนคุณรู้ไหมว่าเขาไม่ใช่อ่ะ
ก็มันเป็นตราบาปไปตลอดชีวิตเลยนะครับ
แล้วหลังจากนั้นเพื่อนคุณเปลี่ยนชื่อ
มันจะเป็นชื่อของมันแล้วตามด้วยยอดชายครับ
โอ้โห
อย่างเช่นว่าชื่อไอคมอย่างเงี้ยก็เป็นไอคมยอดชาย
ชื่อคมนามสมมุติคมยอดชาย
อ่า
ถามต่อเลยดีกว่านะครับสำหรับเรื่องของเหตุการณ์เสี่ยงตายได้ยินว่าขับรถอยู่ดีๆ มีรถหลายคันนะฮะขับไปเรื่อยๆนะฮะมีขี้เมามาเบียด
อืมอืม ใช่
ว้าย
จริงๆแล้วเนี่ยคือแอร์ขับรถกลับบ้านทำเราทำงานเราก็เหนื่อยแล้วพี่คิวแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งคือแบบว่า
ครับ
คือกำลังจะใกล้ถึงคอนโดแล้วอะแล้วข้างหน้ามันเป็นด่านด่านตรวจเนี่ยแหละ
อ่าฮะ อ่า
แล้วอยู่ดีๆก็มีปิกอัพอยู่คันหนึ่ง
คือเมาแน่ๆกลัวกลัวด่าน
ขับมา แน่ๆเลยคือหนูไม่รู้คือมันมันเป็นทางที่เขาตำรวจเขาเบียดเหลือเลนเดียวพี่นึกออกปะสามเลนเหลือเลนเดียวเสร็จปุ๊บมันก็มาแบบเหมือนเราค่อยๆขยับกันไปแทรกกันไปแทรกกันมา
อ่าอ่านึกออก อ่า
ปรากฏพอจะเข้าเสร็จปุ๊บหนูเห็นแล้วว่าคันนี้มันมาแล้วมาหนูก็เลยบีบแตรหนูก็หยุดแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่หนูบีบแตรปี๊ดแล้วหนูก็เปิดกระจกไปก่อนพี่เขาชนหนูอ่ะอย่างเงี้ยคือตะโกนบอกตำรวจ
แต่ว่าตำรวจไม่มีใครหันไปมองทางรถคันนั้นเลยครับเฮ้ยอะไรวะบีบอะไรกันวะโอ้ย
กางเกงที่ลงไปเป็นกางเกงนอนแล้วไม่รู้ตัวคือเดินลงไปแล้วคือแบบพี่หนูโมโหไงคือแล้วหนูทำไงรู้ป่ะพี่หนูวิ่งขึ้นมาด้วยความโมโหเดี๋ยวก่อนหยิบผ้าผ้าพันคอพันเป็นผ้าถุงอ่ะแล้ววิ่งลงไป สภาพแบบไม่ได้อ่ะ
นี่อะไรรถมินินะ
โดมินิ
โอ้ย
พี่หนูรักรถมากหนูไม่ได้เลยโหเกิดมาเนี่ยหนูไม่ค่อยตั้งแต่ขับรถมาเนี่ยหนูไม่ค่อยชนด้วยเป็นคนไหวพริบในการขับรถค่อนข้างจะดีแต่ว่าอันนี้บีบแต่แล้วบีบแต่อีกแล้วมันชนแล้วลงมาด้วยความเฮ้ยผมไม่เห็นเลยครับผมอย่างงู้นผมอย่างนี้
อ่า เอานี่คือหยุดด้วยเขาหยุดด้วยเหรอหรือว่าตำรวจ
เขาหยุดพี่เพราะตำรวจบอกให้หยุดแล้วไงคือหนูบีบแต่ขนาดนั้นตำรวจแบบหยุดแล้วอะตำรวจก็เอองั้นน้องมาเคลียร์กันก่อนแล้วหนูถามพี่รถพี่มีประกันไหมเนี่ยพี่รู้ป่ะหนูขับรถมาเนี่ยหนูไม่เคยชนเลยพี่มันเป็นคนแรกเลยหนูบีบแต่ตั้งนานทำไมพี่หนูเป็นชนเลยพี่อีคิว
แล้วไงฮะ
หนูไม่ยอมเขาก็อึ้งๆไปแป๊บหนึ่งแล้ว
แล้วก็อึ้งอ่ะเออ เมื่อกี้พี่เมาแต่ว่าตอนนี้พี่หายแล้วพี่มาเมากางเกงหนูแทนนะเนี่ยโอ
<laughs> ไม่ใช่
้ย
แล้วคือปรากฏว่าหนูรอประมาณชั่วโมงกว่าเขาบอกว่าอ๋อพี่รถผมไม่มีประกันประกันขาดหนูรอประมาณแบบคือแบบ
เขารอต่อประกันอยู่
เขาก็เลยบอกว่าผมขอได้ไหมครับช่วยผมหน่อยคือไม่มีประกัน
อ่า
รถแอร์มีประกันแต่ว่าพี่ทำไมพี่ไม่บอกแต่แรกหนูก็มีประกันไม่งั้นนู่นนี่นั่นเลยมาเสร็จปุ๊บ
ก็จบไปแล้วนะ
ใช่ปรากฏว่าประกันก็บอกว่าคือไม่งั้นก็คือต้องไปโรงพักอีกไปดูว่าใครชี้ใครผิดใครถูก
แล้วสุดท้ายสุดท้าย
เออผมช่วยผมเลยนะครับผมให้หนึ่งพันบาทแล้วกันนะครับเอาแบบ ค่าเสียเวลาพี่
เห็นไหมล่ะครับเราก็เอาทนายความชื่อดังมาให้ดูนะครับประมวลประมาณตลกหรือไงล่ะฮะนี่แหละครับประมวลภาพนะฮะแขกรับเชิญสุดแซ่บที่ อี คิว ชอบมากในช่วง The Guest นะครับแต่ว่าช่วงหน้าครับเราจะประมวลภาพอีกหนึ่งอย่างนั่นคือเรื่องของความรักนะฮะในช่วง Love Story ครับเบรกกันแป๊บเดียวครับ
อวดาคิดาฟรา รางวัลตุ๊กตาทองปีนี้ขอมอบให้กับคุณอิคคิวครับ